เราจะมาตอบคำถามว่า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยจะอยู่กับเราอีกนานไหม ตอบได้เลยนะครับว่าอีกนาน เหตุผลเราต้องแยกออกมาอีกนิดหนึ่งว่าทำไม เราต้องมาดูฝุ่นเมืองก่อน ฝุ่นในเมืองก็คือกรุงเทพเมืองเดียวเลยมั้งที่มีรถ สิบแปด ล้านคันเนี่ยเกิดจากการคมนาคมก็คือการเผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิง ถ้าเราหันมาดูรถในกรุงเทพเนี่ยจะพบว่ารถที่สร้างสร้างมลพิษที่สุดเนี่ยก็คือรถดีเซล ก็มีตั้งแต่รถปิกอัพรถบรรทุกรถบัสอะไรขนาดใหญ่ รถส่วนที่สร้างมลพิษที่สุดเนี่ยคือรถบรรทุกนะครับ อายุมันจะยาวนาน เพราะนั้นยิ่งเก่าเนี่ยมันก็ยิ่งยิ่งไม่ได้เข้าระบบมาตรฐานยูโร เรายังมีรถนอนยูโรอีกเยอะมากเลย ที่ยังอยู่ในท้องถนนของกรุงเทพ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือว่าค่อยๆบังคับใช้การตรวจวัดไอเสียให้อย่างมีคุณภาพ ก็ไม่ใช่เราไม่วัดนะครับแต่ด้วยการบังคับใช้กฎหมายที่ยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยมันทำให้มีการหลุดรอดออกไป อย่างไรก็กระทบประชาชน คนที่ซื้อรถเก่าๆมาใช้ต่างๆ ก็อาจจะต้อง อาจจะต้องลำบากหน่อยนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดกลับมาในเรื่องของชนบทเนี่ยคืออะไรเมืองต่างๆที่อยู่นอกกรุงเทพรวมถึงเมืองใหญ่ๆในในชนบทก็คืออย่างอย่างใหญ่สุดก็อาจจะเป็นเชียงใหม่ อันเนี้ยเราค้นพบแล้วนะครับว่ามีอยู่สองปัจจัยที่เป็นปัจจัยหลัก ก็คือการเผาในที่โล่ง คราวนี้การเผาในที่โล่งเนี่ย ก็ต้องดูว่าส่วนหนึ่งอยู่ในประเทศไทย เราพบว่าส่วนใหญ่ของการเผาในที่โล่งของไทยอ่ะก็คือการเผาป่าหรือไฟป่า ตอนนี้เราพบแล้วว่าจุดร้อนหรือฮอตสปอตทั้งหลายที่เกิดในประเทศไทยเนี่ย เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในป่า ก็ต้องคิดแล้วนะครับว่าทำยังไงไฟในป่าจะลด ปีนี้เอ่อเรามองเข้าไปว่าเอ๊ะมันเกิดเพราะอะไร แล้วก็พบว่า ไม่ใช่แค่ชาวบ้านส่วนเดียวที่เผา แต่ว่า มีอาจจะมีเจ้าหน้าที่ด้วยซ้ำที่ด้วยการทำงานที่ไม่รอบคอบไม่รีบเร่ง ไม่รัดกุมอะไรต่างๆ การการบริหารเชื้อเพลิงต่างๆ ก็ดูจะไม่ได้ควบคุมให้เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น อีกอันนึงสำหรับชนบทก็คือการเผาข้ามแดน อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุใหญ่เลย ซึ่งเชียงรายทุกวันนี้เราก็พบว่าค่าฝุ่นสูงมากเลย ทั้งที่ทั้งที่ประเทศไทยเองก็ไม่ได้เผาอะไรมากมาย ซึ่งปัญหาข้ามแดนมาเนี่ยยิ่งแก้ยากเข้าไปอีกนะครับ ในพม่าเองก็มีเรื่องของความไม่สุขสงบและเรื่องของการรบราฆ่าฟันต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอันคือในลาว แล้วทั้งสองประเทศเนี่ยก็มี contract farming จากบริษัทใหญ่ๆในประเทศจีน หรืออาจจะเป็นประเทศที่สามด้วยเนี่ยเข้าไปรับซื้อผลผลิตจำนวนมากมายเลย ซึ่งมันทำให้เขา ต้องปลูกอะไรหลายล้านไร่ แล้ววิธีกำจัดวัชพืชส่วนส่วนหนึ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการเผา เพราะนั้นเราจะเห็นว่าทั้งพม่าและลาวเนี่ยก็มีการเผาอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆบังเอิญอยู่ขนาบเชียงรายพอดี เชียงรายก็เลยโดนไปเต็มๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมคิดว่าเราประชาชนเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะจรรโลง ประเทศไทยให้เจริญสูงขึ้นต่อไป มันไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลคนเดียวหรือราชการใครหน่วยเดียว ผมคิดว่าเรามีหน้าที่เหมือนกันที่ต้องเข้าไปช่วยชาวบ้าน ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ที่อาจจะมีไฟป่า กับราชการที่ต้องทำงานด้วยกัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสามเส้าเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างสามส่วนเนี่ยต้องเกิดขึ้น ประชาชนก็ต้องหยิบยื่นมือเข้าไปว่าแม้แต่ไม่ใช่พื้นที่อยู่อาศัยของเรา แต่ว่าถ้าเรามีปัญญามีความสามารถเราก็ควรจะหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้าไปในที่แห่งนั้น ผมคิดว่านี่คือทางออกระยะยาว เพียงแต่ว่าเราต้องไม่นิ่งเฉย แล้วก็ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคที่มันจะเข้ามา ขออย่างเดียวคืออย่าคิดว่ามันไม่ใช่หน้าที่เรา มันก็ประเทศของเรา แล้วผมก็คิดว่า มันก็คุ้มที่จะทำให้ประเทศนี้มีอากาศสะอาด เราจะได้มีอายุยืนยาวและสุขภาพไม่เสียไปด้วยกันนะครับงั้นฝากไว้แค่นี้ว่า ฝุ่นอาจจะเป็นโจทย์ที่ยิ่งใหญ่ ถ้าบ่นอย่างเดียวมันคงเป็นความล้มเหลวของระบบราชการ แต่ถ้า ราชการชาวบ้านและประชาชนที่อาศัยอยู่ที่อื่น แต่มีความสนใจช่วยกันทั้งสามเส้าเนี่ยผมคิดว่าที่สุดแล้วเราก็จะแก้ปัญหาฝุ่นอันนี้ไปได้นะครับ